สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สิบเก้าเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะปู่มีล็อกเงินล้านมาฝากซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ล็อกเงินล้านของปู่และเขาหกสองตรงๆนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเจริญพรจั่งใดล่ะ
<laughs>
มื้อนี้มาตามต่อ
มาถามล็อกเงินล้านแหละค่ะปู่คะ
ตามต่อล็อกเงินล้าน
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆหกสอง
ค่ะ
บ่ได้กลับงวดนี้เกิดมันสิเข้าบ่จับไว้ให้สี่คู่จับสามตัวไว้ให้สองคู่
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าออกพรรษาแล้วมันสิมันสิเข้า
ค่ะ
ถ้าเข้าพรรษาก็หลุดไปสองงวด
ค่ะ
แต่เลขวิ่งก็เข้าประจำ
ค่ะ
ส่วนมื้อนี้ล็อกเงินล้านก็มีบนล่างนี่แปดสองสองแปด
อ่าสองแปดค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
เลขวิ่งก็มีวิ่งลงวิ่งให้ก็คือมีสองมีสาม
วิ่งสองสามค่ะ
วิ่งสองกับสามส่วนสามตัวสามตัวก็แปะทีนี้มันมันมันลึกลับมันมาซับซ้อนกันอยู่กับล็อกข้ามเสียน
ค่ะ
ส่วนส่วนวิ่งล็อกข้ามเสียนแล้วก็มาจับสามตัวใส่ล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้านบนล่างสามตัวก็มี หก สามเก้า
หกสามเก้าค่ะ
เก้าห้าหก
เก้าห้าหกค่ะ
มีสองคู่เน้นเน้นเน้นไปหกสามเก้า
ค่ะ
แล้วก็ สองตัวก็สามเก้าสองแปดเน้นเน้น
สามเก้ากับสองแปดเน้นๆค่ะ
มันสามตัวเนี่ย เน้นไป หกสามเก้า
ค่ะ
ล็อกเงินล้านก็มีมีแค่นี้แหละล็อกเงินล้าน
ค่ะ
ส่วน งวดที่แล้วบ่ลงสามตัวให้ก็มันก็เข้าอยู่สามตัวก็เลยบ่ลง เพราะว่ามันก็ บ่ได้ลง บ่ได้ลงไลน์นำนำหมู่ นี่ออกแต่คลิป
ค่ะ
อืมมันก็เลยเข้าอยู่เข้าสองสองหกหกสองเนาะ
เข้าหกสอง
หกสองบ่ได้กลับ
แม่นค่ะ พูดตรงๆค่ะปู่คะ
อืม หกสองบ่ได้กลับ ส่วนล็อกเงินล้านก็มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ อืม
เอาขึ้นหน่อยเถอะค่ะปู่มื้อนี้คือก้อมแท้มื้อนี้
มีน้อยๆฮะ
คือก้อมแท้คะ คือบ่เว้ายาวๆให้แหน่ค่ะปู่ผมก็สิถามนาทีนึง
ให้เจ้าย่อย่อไว้คือสายโทรลวดนี่บ่
<laughs> ค่ะปู่ มันสามนาทีหนึ่งโอ้
เจ้าจะอยู่
เอฟซี สิ
เออ
เอฟ ซี สิแปลกใจ
โอ้ยเจ้าจะสิ
เอฟ ซี สิแปลกใจปู่แล้วคือเว้าน้อยแท้มื้อนี้แล้วสิว่าเขาเพิ่นสิว่าดิ
เจ้าจะ เจ้าเฮ็ดอ้อมป้อมคือขี้ไก่กือหลายเด้อว่าซั่นบ่
ค่ะ ท่านได้ฝันท่านได้หยังติค่ะปู่คะ
ย่อไว้คือสายโทรลวด เจ้าอย่าเฮ็ดอ้อมป้อมคือขี้ไก่กือเพิ่นว่า ส่วนล็อกเงินล้านนี่มันก็มี มีมาส่ำนี้แต่ว่ามัน อาการ ความเว้าของคนนี่ติมันย่ำแย่อยู่
เป็นหยังค่ะปู่ปู่บ่สำบายติค่ะปู่
อืม นี่ก็ เป็นครั่นเนื้อครั่นตัว มันเปลี่ยนอากาศเพราะว่านี่
ป้าปู่คะเบิดปีนี้ปู่ปู่บ่สำบายเบิดปีเลยเด้นะคะ ตอนนั้นก็บ่สำบายตอนช่วงโควิด
ช่วงโควิดก็บ่สำบายช่วงมานี่ก็ กินยาตลอดกินยาตลอดแต่ว่ามื้อนี้ก็กินยามันคึมคึมคึมอึมครึมอยู่เนี่ย
อืมโอ้ขนาดซ่อมเบิ่งปีนี้หมดปีแล้วนะคะ ปู่บ่สำบายเนี่ย
มันบ่สำบายมัน บ่ได้ไปซื้อเปลมาแขวนบ่ว่า
<laughs> บ่เกี่ยวกัน
ว่าสิได้
โอ้บ่เกี่ยวกันค่ะอ่ามันสำบายคนละอย่างค่ะปู่
บ่
ค่ะ
อันนี้บ่สำบายจากพยาธิโรคา
ค่ะ ค่ะ
อืมพยาธิโรคามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนอากาศ มันเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนซื่อๆดอกมันก็เลยหน่อยหนึ่งก็ร้อนหน่อยหนึ่งก็หนาว
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันหมุนกันไปฝนก็เมื่อคืนก็ตกอยู่ฝน
เอาทั้ง
ตกก็พอรินๆอยู่ดอก
ทั้งปีบ่ตกนะคะปู่ค่ะ
ฝนตกก็ส่ำบ่ตกนั่นล่ะก็ส่ำน้ำหมอกใหญ่มันสวดมาแป๊บเดียวมันก็หาย
ค่ะ
ส่วนมีล็อกเงินล้านก็มีสี่ตัวสามตัวสองคู่สองตัวสามคู่
แต่ว่าท่านได้ฝัน
ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ
ท่านได้ฝันติค่ะปู่
ให้พิจารณาเบิ่งฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดคะปู่คะ
ฝันว่าไปบิณฑบาต
ค่ะ
ฝันเข้าไปบิณฑบาตในบ้านพุ่นล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเอาบักโมหน่วยบักใหญ่ใส่บาตรให้เต็มเต็มบาตรพอดีเลย
สิสิบ่มาศูนย์ศูนย์อีกคือเก่าติค่ะปู่
เออ เอาบักโมใส่บาตรให้โอ้มีรายได้หลายบัดนี้มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่เลขคิดว่าสิเข้าอีกอยู่สองตัว
ค่ะ
บ่เข้าบ่บ่เข้าล็อกข้ามเสียนก็เข้าล็อกเงินล้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะ
ลองเงินล้านนี่ปู่ปรับปรุงสูตรใหม่เหรอคะปู่คะขึ้นขึ้นแนวทางขึ้นหน่อยลงกว่าเก่า
ตัดออก
โอ้ปู่ตัดออก
ตัดออกเออตัดเอ่อคัดเอาแต่ตัวมันโกงๆตัวตัวมันอันตัวเด่นมันกับตัวหลักมันมาใส่โลด
ค่ะ อืมค่ะค่ะปู่
อืม เพราะว่าฮอดงวดที่แล้วมันก็กระจายอยู่แต่ว่ามาคัดตัวนั้นลงจับเบิ่งปู่บ่ปล่อยลงเป็นหยังปู่เบิ่งสถานการณ์มัน
ค่ะ
อืมบ่ปล่อยลงก็เลยเบิ่งสถานการณ์มันก่อนสองงวดงวดที่แรกก็บ่เข้างวดที่สองนี่ก็ เลยปล่อยลงไว้เพราะว่ามันบ่มีคลิปสิปล่อยฝันก็บ่ฝันลืม
ค่ะ
อือ ก็เลยปล่อยลองเบิ่ง มันก็เลยโทมออกพรรษานี่มันต้องเข้านะก็คิดว่า
ค่ะ
อืม
เขาอีหลีเนาะค่ะปู่
มันก็เลยมันก็เลยเข้าคือความคิดคาดหมายไว้
ค่ะ
ก็เลยว่า งวดนี้ก็เลยเอาตามตามข้องที่มันออก
ค่ะ
เอาหลักอืมหลัก มันก็มี เลขสี่ตัวมันก็มี สองสาม สองสามแปดเก้า
ค่ะ
อืม แล้วมาจับแยกออก มันก็เลยได้สี่คู่นี่
ค่ะปู่
สองสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้า
ค่ะปู่
เพราะว่าสองสามเนี่ยมันก็คงสิบ่มานำกันหรือมันสิมานำกันก็บ่รู้จัก อ่าผู้ผู้ที่ซื้อก็ จับใส่กันเอาก็ได้
สองสามนี่เนาะค่ะปู่
สองสาม อืมสองสามนี่
ค่ะ
มันก็น่าสนใจอยู่เพราะว่า ตามที่จริงมันบ่เข้ามานำกันดอกมันสิไปแยกคนละ หม้อง
ค่ะ
คือจั่งงวดก่อนมันก็มันก็ไปคนละหม้อง
ค่ะ เอาพอดีเวลาเด้อค่ะบัดนี้ปู่
อืม
เป็นตาเมื่อยโพดมื้อนี้ปู่เป็นตาเมื่อยค่ะปู่
พอดีเวลา เออ เป็นเป็นเบลอๆอีกแล้วมัน
ค่ะ
บ่ได้กินบ่ได้กินญี่ปุ่นนะมื้อนี้เพราะ
<laughs> เอาปู่ฝันฝันไปบิณฑบาตบักโม่นี่บ่ได้ตีให้ติคะปู่คะ
ใส่บักโม่ บาตรเขาเจ้าใส่บักโม่ให้หน่วยบักใหญ่เต็มบาตรพอดี
ค่ะ
เจ้าบ่เห็นเขาเจ้าเอาบักโม่มาใส่ก่อนมันก็เลยบ่ตี
ค่ะปู่
<laughs> มันบ่ มันบ่มันบ่คิวดอกเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
หรือมันสิเป็น บักโม่มันก็สิเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
นี่ปูเอามาใส่มันก็ใส่บาตรเก้านิ้ว บาตรเก้านิ้วมันก็เป็นศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อ่าความฝันเนาะปู่ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ค่ะปู่
เก้าศูนย์
ค่ะ
อืม ใส่ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
อันตีปูใส่มันก็เป็นแปด เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ดีค่ะปู่
อันตีผู้อ่าอันปูตีเอ่อ
โอ้ย
ปู มาใส่น่ะก็เป็น เป็น เก้าศูนย์ สี่บ่ นี่ล่ะ
เก้าศูนย์สี่
ผู้หญิงมันเป็น ผู้หญิงมันเป็นสามเป็นสี่เนาะเป็นสี่ อันผู้เฒ่ามันเป็นเก้า
ปูปูตีเป็นตัวใดนะคะปู่คะ
เก้าศูนย์สามหรือศูนย์สี่เนี่ย
เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่แล้วก็แปดเก้าศูนย์ที่ค่ะปู่
อืมแปดเก้าศูนย์
อืมแล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะปู่เนาะ
ฉะนั้นล่ะ
จ้ะ
ที่เน้นๆก็คือเก้าศูนย์ล่ะเพิ่น
ค่ะปู่ได้ค่ะ
อืม ที่เน้นคือเก้าศูนย์
ค่ะ
อืม ส่วนคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อืมกูมันเป็นเบลอๆไหม
ค่ะปู่
เราไปมันสิลืมไป
ค่ะปู่
ใส่ยาไปสองเม็ดหรอก
<laughs> ค่ะปู่
เออมันก็เป็นจำเรื่องใจเลง
ค่ะ
มันชงหลงเชงเหลงแบบนี้มันต้องถอนบ่เลย
<laughs> อย่าว่าแต่ค่ะปู่
ออกแบบเลี้ยงเป็นชงหลงเชงเหลงต้องถอน
<laughs> ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ผู้เว้าเล่นซื่อๆดอกมันถอนบ่ได้ดอก แต่มันเดี๋ยวมันหายเองของมันเดี๋ยวกินยาแล้วก็หาย
ค่ะ ค่ะ
กินต้มน้ำร้อนแป๊บเดียวก็หาย
ค่ะ
มื้อรุ่นมามันก็เป็นใหม่หายปั๊บมันก็เซาปั๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ก็เนาะเออ
ค่ะ
อันผู้ที่โชคที่หมานมัน มันเป็นจั่งซี้ อืมเป็นทุ่มลุ่มทิมริมจั่งซี้ล่ะ
ค่ะปู่
สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีเบิดไปเลยอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่การนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปู่เราก็นำแนวทางล็อกเงินล้านแล้วก็มาบอกความฝันสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอาล็อกเงินล้านของปูนะคะงวดนี้วิ่งบนล่างสองกับสามค่ะพี่น้องคะวิ่งบนล่างสองกับสามจับคู่ค่ะมีหกสามเก้า เก้าห้าหก สองแปดสามแปด สองเก้าสามเก้านะคะ ล็อกเงินล้านค่ะ ปูเล่าวงกลมอยู่ที่หกสามเก้า สองแปดกับสามเก้านะคะพี่น้องคะ ส่วนความฝันของปูปูแล้วฝันว่าแม่ออกเอาปักแตงโมเป็นหน่วยเนี่ยพี่น้องใส่บาตรประสันพี่น้องคะใส่เข้าไปในบาตรปูเลยนะคะพี่น้อง ปูแล้วก็เลยแปลออกมาให้ดังนี้พี่น้องคะแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะพี่น้องปูแล้วเน้นสำหรับความฝันนี่คือเก้าศูนย์เน้นเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่บุญมีค่ะล็อกเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่นะคะอย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบนะคะพี่น้องคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ เอาไว้พอกันไม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ